สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับเชฟโรเลตนะครับ Trailblazer นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า ทำกุญแจนะครับ ตัวรีโมทหายเหลือแต่ดอกกุญแจไขธรรมดานะครับรถขนาดนี้นะครับ ไม่มีรีโมทก็กระไรอยู่นะครับ ติดต่อช่างกุญแจชินให้มาทำกุญแจให้นะครับ ตอนนี้ได้ลงโปรแกรมให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาทดสอบก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับของเรานะครับ ตอนนี้เราลงโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นรีโมทสามปุ่มนะครับ ตัวนี้ ก่อนอื่นที่จะส่งมอบก็ต้องเหมือนเดิมมาทดสอบเลย นี่ล็อกนะครับ ไฟขึ้นแล้ว unlock โอเค เปิดได้มา test start คราวนี้ โอเคเหยียบเบรกหน่อยเพื่อความปลอดภัยดูตำแหน่งเกียร์ก่อนนะครับ เสียบเข้าไป ปิด on สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบนะครับในการทำกุญแจตัวนี้เป็นเชฟโรเลต Trailblazer นะครับ ลูกค้าเหลือแต่ดอกกุญแจไขธรรมดารีโมททำหายนะครับ ช่างกุญแจเอชินได้มาบริการนอกสถานที่นะครับ โดยมี mobile วิ่ง support ลูกค้าเลยครับ เพียงท่านโทรมา ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับอ่ะลูกค้าอยู่นี่ส่งมอบเลยทีเดียว โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่า